อุ้ย
เอ้ย
เหมือนเหมือนเหมือนจะมาแต่ยังไม่มา
มันมันมันคือการ
อุ้ยลุงจะมิดด้ามแล้ว
สวัสดีครับ
น่าจะสับคอเมื่อกี้ได้หลับไปเลย
หลับเลยนะเนี่ยสวัสดีครับนี่คือรายการเมื่อ OHANA อยากครับเราจะมาอยากทำอะไรแผลงๆหรือว่าอยากทำอะไรที่มันเหนือธรรมชาติหรือว่าเป็นบั๊กของมนุษย์โลกบั๊กของโลกนะครับผมหลาย อี พี ผ่านมาก็ถือว่าได้
อืม
กลนะ
ไม่อือจนทินเนี่ยช่วยกันอือจะได้มีอะไรไม่ว่างเปล่าไม่เงียบเกินไปไม่ดูสดใสไม่ดู
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
เข้าใจกันหมดแล้วอ่ะก็เลยจะมาวันนี้ก็ฝนกำลังจะตกด้วย
เออ
ก็ช่วยพี่มีน
โกรธอะไรเนี่ย
ช่วยพี่มีนอีกที
เหมือนมึงโกรธอะไร
เหี้ย
มาวันนี้จะมาทำเชื่อไหมว่าเราจะสามารถทำให้ตัวเองอัดชิวได้หรือไม่
จาม
ได้หรือไม่
จามดีกว่า
อาชิว
อัดชิวหรือจามเนี่ยที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยไป search มาแล้วว่าไอ้พวกนี้ทำให้จามได้
นี่อุปกรณ์การจามเหรอ
ถูกต้องพริกไทยเอามาโรยจมูก
โอ้โห
พริกอันนี้เอามาดมดม
แล้วโคกอะ
โคกดมแก๊สเขาบอกว่าช่วยให้ใครการจามได้เปิดมาคลุกแล้วดมเลยดมแก๊สจากจากโคกหรือจะเป็นแหนบแหนบนี่ใช้ในการดึงขนจมูกใช้ชู่เอามาปั้นเป็นแหลมๆแทงเข้าจมูก
เออควรได้ผลได้ผล
มาดูกันแล้วว่าอะไรทำให้จามได้เปล่าหรือเราจะสามารถจามได้จริงๆหรือเปล่า อ้าว เริ่มจากอะไรก่อนดี
โค้ก
โค้กเลยไหม
ว่าไม่น่าเป็นไปได้โค้ก
มาโค้กเปิดแล้วดมนะ
เปิดแล้วดมเลยเหรอ
เออ
พร้อมกันเลยเหรอ
ใครจามก่อนชนะเลยหนึ่งสองสาม เฮ้ย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไม่อะไรเลย
ต้องบิ้วก่อนต้องบิ้วก่อนเปล่า
ไม่
อันนี้สำลัก
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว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 
เข้าพร้อมกันไปเลย
อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่ได้จามนะเกี่ยวแกแล้วอันนี้น้ำท่วมน้ำท่วมจมูก
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้กูเห็นจังหวะเดียวกันไปเลย อุ้ยน้ำตาออกเลย
แสบแสบจัดเลย
ดมมีอะไรแรงขนาดนั้นเราอะ
เข้าจมูกไอ้เหี้ยได้แต่กินบุหรี่ว่ะ
ทำไมอะ
อาชีพดูด
ไม่ได้
ไม่มีแบบระคายเคืองจมูกเลย
เออกินดีกว่า
เออกินดีกว่าเหี้ยรู้สึกอะ
กินก็ไม่ช่วย
ไม่ได้ว่ะ
เหม็นเหม็นอะไรไม่รู้
อ๋อเป็นปากตัวเองไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีเลยไม่มี
โค้กไม่ช่วยแรงนั้นนะครับแต่ช่วยให้เรากระหายกระหายได้
ช่วยดับกระหายแต่ไม่ได้ช่วยให้เรากระหายไอ้เหี้ย
ต่อไป
ต่อไปเป็นอะไร
เอาที่เป็นไปไปไม่ได้ก่อน
มาแนวดึงขนจมูก
เป็นไปไม่ได้
กูเป็นคนที่ชอบดึงขนจมูกมาก กูดึงได้เป็นแพร
แล้วมึงฮัดชิ้วปะ
ไม่ฮัดชิ้วเลยกูดึงดึงตั้งแต่
เออแล้วมึงเอามาทำเหี้ยอะไร
อ้าวมันมีอยู่ในในโพย
ตอนบิ๊กมีแล้ว
อุ้ย อุ้ย พี่ตะวันทำอย่างเงี้ยคือแบบแหลม มันแหลมแหลมออกมาเลยอ่ะ
พุ่งเลยโอ้โหขี้มูกขี้มูกด้วยให้เห็นไปเลยว่ามันเป็นโอ้โห
โอ้โห คือแบบแหลมแหลมที่ออกมาจากจมูกเลย
เอาไหม
หนึ่งสองสามเฮ้ย
โอ้โหนี่ขาดตอนนะเนี่ยถ้าไม่ขาดนี่ยาวโหนได้เลยนะเนี่ย
เคยดูหนังโคตรเซลล์คนสมอง
มันเลย โอ้โห
เฮ้ยมันมันมันมีความขึ้นฮัดนะแต่มันไม่ฮัดชิ้วอ่ะ
มันคันเนี่ยเยอะปะ
มันฮึดมันแบบมันฮึดฮัดอ่ะ
ไม่ได้ว่ะ
มีใครฮัดชิ้วไหมไม่มี
มีมีมี
แต่ว่ากูเกือบแล้ว
เกือบเหรอ
มันไม่รู้ว่ากูไม่ค่อยได้ดึงขนจมูก
นั้นใกล้ความจริงแล้ว
อ่ะต่อไป
ไปช่วยผมไหมเออจะช่วย
เออว่ะ
มามาใช้อันไหนใช้แล้วมั้งเนี่ยดูดีนะมาเอาไปโคตอนกำลังใช้หมดม้วนเลยป่ะ
คนละแผ่นก็พอ
ใหญ่ใจ
แผ่นถ้าแผ่นเดียวนี่เปียกชุ่มเลย
ไม่ต้องแหลมๆอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ต้องแยงลึกแยงลึกเลยแยงลึกเลย
โอ้ยไม่ไหว
สุดใจอ่ะ
เหมือนมันตรวจโควิดเงี้ยเหรอ มาทดลองกัน
เฮ้ยใครฮัดชิ้ว
จามละ
เพราะอะไรอ่ะ
หลังกล้องจามเพราะอะไร
ทำไมอ่ะ
ชนะไปเลย
ชนะเลยไอ้เหี้ยหนีก็จาม
เอานะ
อะไร
มีมีอีกวิธีหนึ่ง
อันนี้ก่อนดิ
รีบ
รีบเลย
เฮ้ยเหมือนเหมือนจะมาแต่ยังไม่มาเฮ้ย
โอ้โห
มันคือตัวสตาร์ทเครื่อง
อ๋อกุญแจสตาร์ทเครื่อง
สตาร์ทเครื่องจริง
บางคนนะเข้าไปแค่นี้นะดูลุงดิ จะสุดมือแล้ว
ของเราผมผอมแล้วผมหนาๆเลย
ตันรูเลยอะแบบให้คนข้างในแบบตกใจหมดเลยอะ
ไม่มีใครอยู่
จะทำ
ก็เลยผวาเลยอะไรเนี่ย ไม่ได้กูไม่ได้ว่ะ
มันจักรจี้อ่ะ
ได้มันจักรจี้ได้ไหมก่อนได้ไหม นี่ไม่ได้ไหม จะมาเหรอต้องบิ้วต้องบิ้วต้องบิ้ว
บิ้วอยู่เนี่ย ทำทำตัวเองให้ฟินไว้มันจะ
เออเออ วันนั้นเห็นสปอนดมมาดมอ่ะไอ้ดมตาบริเซียนอ่ะสปอนเอามาแปดอันแล้วก็พันลง เราจะไปทีเดียวอันเดียวไม่อยู่ อันเดียวไม่อยู่
ไม่เปิดห้องดมคนเดียว พี่เสเพ
ดมพริกดีกว่ากูดมพริกดีกว่ามา
พริกดีกว่าพริกนี่ต้องทำการแบบคั่วไหมหรือว่าเพียวๆอย่างนี้เลย
เออ
ไปใช้ได้ไหม
ใช้ไฟเผาเหรอ
เฮ้ยเออว่ะ
กระทะไหม
ลองที่ไปจับไปจับดิ
เออแต่ถ้าคั่วคั่วไอ้เหี้ยจามแน่
เออ
นั่นตามแล้วไง
เราลองเราลองหักแล้วดมก่อนไหม
เออหากระดมอุ้ยลนแล้วสปอนลนแล้วอ่ะ
ดูดเลย
ดูปากนี่น้ำลาย
ดมเลยสปอนดมด้วยดมดม
โหตาโคตรใหญ่
ก่อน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 
การจับไฟแช็ก
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มมาเริ่มมา
แสบแสบแสบเลยแสบเลย
เหรอ
แสบเลย
เออแสบมือแสบมือแสบมือ
โอ๊ตโอ๊ตอะไรเนี่ยเพิ่มกินเหรอ
อุ้ยไม่ได้
ไม่ได้อุ๊ยไม่ได้
มันสูบไม่ได้
บีให้กินออก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาใช้เผาเอาเอาดิเอาดิ
อันนี้อันนี้อันนี้
อู้ไม่ใช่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 
ถ้าถือถ้าจับไปแจ็คคนไม่คล่องแคล่วว่าก ดูแบบไม่เก่งอ่ะ
ดูเป็นธรรมชาติ
ไม่มาว่ะ
ดูว่าเราตั้งใจเกินไปวะ
เออหรือเราโทรโทรตามมันดิ
เออโทรตามไหมฮัลโหลจาม
เออโอ้ยโคตรโคตรแรง
อ๋อบอกบอกต้องดมทั้งถุงโคตรแรงเฮ้ยแรงจริง
แรงไป
แต่ว่ามัน
ไม่จาม
มันไม่ฮัดชิ้วอ่ะ
มันบึกอ่ะ
ไม่จามตะแสบตะแสบ
ติดอ่ะ
โอ้ยเฮียไม่มาเลยเฮียไม่มาสักนิดเลย
นิ่ง
มาไหมมามายัง
เป่า
คนเป็นแล้ว
อุ้ยเราเป่าเข้าไปแล้วกลิ่นพริกไม่เหลือเนี่ย
คนมันทำเป็นอ่ะ
ไม่ได้ดมพริกไม่ทำอะไรเราไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยเหลืออะไรเอาหอมไหม
เอาเอา
อ่าหอมไหมหอมไหมแอมถามหอมไหม
หอมป่ะ
อ๋อหน่อยนึง
ไว้ข้างหลังกล้องดีกว่า
เฮ้ยดูท่าเขาดิ
เป่ากันดิเป่ากันเป่า
เราอย่า
แต่จมูก
ไอ้น้อง
เฮ้ยจาม
ไอ้น้องใหม่ๆก็ไม่ต้องซูดแรง
จามไหมจามไหม
ดมอย่าดมแรงอย่าดมแรงอย่าดมแรง
ถึงขั้นโพรงจมูกมีปัญหาได้นะเว้ย
โอ้
มันแรง
แรงสัตว์
เจ็บคอเลย
เฮ้ยไอ้นี่ใช่ครับ
อ้วกอ้วก
จะอ้วกจะอ้วกเกี่ยว อ่ะอันนี้ไม่ได้ผลอีกวิธีหนึ่งมองฟ้ากันมามองฟ้ากัน
โอ้แสบตายเฮีย
ต้องทำอย่างนี้ด้วยอ่ะเราต้องบิ้วอย่างนี้ด้วยแบบ เอออย่างนี้ทำหน้าอย่างนี้ด้วย
มึงไปดูตำหนักไหนมาวะ
เฮ้ยกูเป็นนะเว้ยตอนเย็นๆอ่ะมองฟ้าแล้วฮัดชิ้วอ่ะสีส้มๆอ่ะ
ทุกคนอย่าอย่าไปซูมจมูกสวรรค์นะอย่าซูมนะ อย่าใครใครจะแคปใครจะแคปจอมานะ
เขาก็ซูมมันใหญ่
บล็อกเลยนะบล็อกเฟซนะน่าเกลียดเกิน
โอ้ยเฮียแสบ
ให้เกียรติกันบ้าง
เออเอารูปสวรรค์ขึ้นมาเอารูปขี้รูปอะไรกันมาก็ได้
ง่วงวะ
สวรรค์นี่มันมันไปแล้วอ่ะของดีจัดอ่ะของของดีจัดอ่ะ
ดีป่ะสวรรค์ดีนะ
ของดีจัด
มึงให้กูทำอะไรเนี่ยปัญญาอ่อนที่หมายเลยเนี่ยเฮีย
เฮ้ยไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ครับไม่ทำอะไรไม่ได้อย่างเลย
นี่ทำไม่ตายไปยัง
ทำไม่ตาย
บุ๊กโคทีเลยอ่ะ
นี่ซูดก่อน
ไม่ได้ต้องเอาใส่มือแล้วโรยอย่างนี้เลยเหมือนในการ์ตูนนะไม่เคยดูอ่ะการ์ตูนที่กูเคยดูอ่ะ
โปะเลยบิ๊กโปะโปะเลยอ่ะ
โรยโรยผงผง
เออเออเออ
เอาตากู
อันนี้จามหรืออะไรไอ
เหมือนจะจาม
ไอไอไอชิว
มาไหม
เฮ้ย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  โอ้โห
เช็ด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 
เช็ดเช็ดด่วนเลย
โอ้โห
พริกไทย
เขาตรงเขาลอยไปเขาแล้ว
พริกไทยทั้งนั้นเลย
มันเข้าไปในจมูกอ่ะ
ใช่ใช่เฮียโรยขนาดนั้นเลย
จะได้จามไง
มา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 
เอาไปนี้พอปาดนี้พอนี่
อ๋อแล้ว
ปืดไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยซ่า
เฮ้ยมีมีบิว
ไอ้มาเป็นเฮียอะไร
แจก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 
ลมบ้าหมู
มันจะจิ้วจริง
เออมันมานะ
มันจิ้วจริง
มา มาอยู่
เยอะเกิน
โอ้สู้มาสู้มา
เฮ้ยเฮ้ยอาร์มอาร์ม
เจ็บมาก
มันจิ้วจริง เข้าใจไหม
แต่ว่าโอ้แต่มากโอ้เหมือนตอนเล่นคลิปสมัยก่อนนะ
ไอ้เหี้ยสาร
กูไม่เล่นมานานแล้วด้วยไอ้เหี้ย
พื้นเข้าไปเลยเหรอ
ใช่เฮ้ยจะมาจะมา
จะมาจะมาจริง
อู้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 
อุ้ยมันแสบอ่ะมันเผ็ดอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เหมือนว่าตอนนี้ร่างกายมันรู้ว่าเราพยายามทำให้มันจาม
มันคนตีนะ
แล้วเราเรามาเริ่มเรามาลืมลืมมันมั้ยล่ะ
เออเราต้องหาวิธีลืม ไม่ถ้าตั้งใจทำเรื่องนี้ไอ้เหี้ยสมองมึงคิดอยู่อ่ะ มึงนี่มันพิรุธสัตว์เลยนะ
ไม่แล้วก็มีอันนึงในเน็ตบอกว่าวิธีที่ได้ผลที่สุดก็คือ แบบแกล้งจามไปเรื่อยๆแล้วจะจาม
อ๋อ ใช่
เฮ้ย ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ฮัดเชย ฮัดเชย ฮัดเชย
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 เชยฮัดเชย
ฮัดเชย
ใช่
ฮัด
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 สี่
ฮัดเชย
ฮัดชิ
ฮัดเฮ้ เฮ้ฮัดชาเฮ้เรากล้ามาแล้วจ้า อิสลามบาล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 าฮัด ฮัดเชย
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรมาเว้ย
เฮ้ยมันเป็น
คุกอะไรมา
มาเร็วมาเร็วมาเร็วอันนี้แหละอันนี้แหละ วางกลางเลย
คั่วกันเองเลย
คั่วเองคั่วเอง โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้ยจมูกจะพังแล้ว
มึงมึงไปเอาหมูกับกะเพรามาไปไอ้สัตว์เดี๋ยวแดกแม่งเลยไอ้เหี้ย
ไปแดกมันดิไปแดกมันดิ
เฮ้ยนิ้วใส่พริกไทยเพิ่มมิ
เราจะมาจามมัน
ได้เหรอ
กระเทียมกระเทียม
นี่เหรอใส่เลยเหรอ
เออพอพอพอ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มาว่ะ
ไม่ตามอ่ะมัน
โทรตามก่อน
ไอ้เหี้ยนัดกันไปแล้วนัดกันเป็นเดือนแล้ว ไอ้เหี้ย
ไม่จำอยู่ไหนเนี่ย
เออถามดิ
มาดิมาทีที่สัตว์
มัน
สายแล้วไอ้เหี้ยจะบ่ายสามแล้ว
ในในในกลุ่มอ่ะส่งจะไปตรงไอ้นี่แล้วแมปไปแล้ว
อ่านไลน์กลุ่มมะเนี่ยมึงอ่ะ
เออ
จามไอ้เหี้ยเอ้ย
นะ บิ๊กเป็นไงคนนี้เป็นไง
บอลรับยา ได้เวลาแล้วเพื่อน
ครับคุณหมา
พี่ป้องแป้ง
ป้องแป้ง
แป้งแป้งโบ้มันเงี้ย
ใช่พี่ป้อง
เออ
แป้ง
เอาแป้งมาดิเออมามา
แป้งแป้งโอ้ยนี่บ้าหนักเลยนะขาวกูเลย
แป้ง
เปิดมามามา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแค่นั้นพอ
แป้งเปียก
ให้กูหน่อยนึง โอ้ไหนจะขำแล้วขำ
ทาแป้งอ่ะทาปกทาแป้งปกติก็ได้พี่
แป้งเย็นซะด้วยดิ
อย่างเงี้ย
คดีลูกชายที่เป็นหนุ่มโสดก็จะร้องเพื่อช่วยป้องกันอาณาเขต
จามไม่ได้สัตว์
เราลองให้มองดิตามมาบ่
เอาแบบเอาเอาพี่ป้องแบบไออาร์มอ่ะมา
แป้งมันเย็นนะดิ
เย็นเฮียอะไรไม่ได้สูตรเย็น
ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ได้นะ
คือเว้ย ตื่นละป้อง น้องปกป้อง
นี่อยู่ที่ไหนครับเนี่ยข้างใน
น้องดมที่นี่เลยเหรอ น้องดมอ่ะ
อะไรนะนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ๋า
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
ไหนมาลอง แป้งได้เหรอ
ตั้งใจ
เออไม่ได้อะมันอยากให้ขำเอออยากอยากให้จามให้คนดูได้เห็นนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
หายใจไม่ออกแล้วแป้งเข้าจมูก
เฮ้ยเฮ้ยนี่เขา top form อย่างไรเด็กวัยรุ่นคนนี้
โอ้โหเต็มรู
ดูหน้าพี่บิ๊ก ตาเล่นไรดีอ่ะ
แต่ผมสรุปแล้วจามไม่ได้อย่ามาทำเองจาม
ปัญญาอ่อนกันที่สุด
บ้าใครบ้า
โอเคครับครับผมชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe โอน่าด้วยครับผมเลยสวย ได้ช่องสัตว์ครับผมช่องในต่อพวกเราส่วนตัวเยอะมากมาย
ครับผม
เดี๋ยวเร็วๆนี้มีเรื่องอะไรใหม่ด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่โอน่าใหม่ใหม่
โอเคเราวันนี้โอน่าขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าพุธศุกร์อาทิตย์ ลองจามเผื่อจามมาติดต่อ
เฮ้ย
จามไม่ได้
มันจามไม่ได้อ่ะ ไม่เคยมีใครสอนไง
มันก็เลยจามไม่ได้นะ
ใช่
คนเราอ่ะเฮียท่องสกุลยังจามเลย
เออก็ต้องจามจะร้องเพลงต้องจามเนื้อ
ถูกต้องครับอาร์ม
ต้องจามทุกอย่างนะครับ
มันมีที่สอนพิเศษด้วย
การจามเหรอ มี high school
high school จาม
สอนวิธีการจามจามแล้วนำไปใช้ ปัญญาอ่อนตัดตัด ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าปัญญาอ่อนเลย มองฟ้าแป๊บนึง
ไม่ได้ มันก็ตั้งใจอยู่ดี
นะ
ใช่
ใช่ในหัวคือจดจ่ออยู่กับเรื่อง
ตั้งใจเกินไป
หัวคือแบบว่ามันต้องจามต้องจาม กลับบ้านดีกว่า
อยากมีคนคุยด้วย เลยใช้ขาตั้งชัว แค่อยากมีคนมาคุยกับเราถ้าหากไม่มีใครคุยกับเราก็ต้องเศร้าไป ก็ชวนคุยไม่เก่ง เปิดประเด็นไม่เก่ง